พี่อยู่ไกลถึงท่าฉลอม แต่พี่ไม่ตรอมเพราะรักพยอม ยามยาก ออกทะเลจะหาปลามาฝาก แม่คุณขวัญใจคนยากรับของฝากจากพี่ได้ไหม เรื่อง ทะเลนั้นพี่พอรู้ เรื่องทะเลนั้นพี่ไม่รู้ แต่เรื่องเจ้าชู้พอรู้จะทำฉันใด สวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวพี่น้องชาวต่างชาติฝรั่งมังค่าพม่ารามันนะครับน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น อัปเดตกันแล้วกันต่ออ่ะมาวันนี้นะครับหลังจากที่เมื่อวันก่อนน้าหนวดลงคลิปไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของหม่อนที่ ฝนตกลงมาหนักน้ำก็ท่วมนะครับใบก็ร่วง นะครับจะทำผลกันได้หรือไม่ก็ทำผลก็ได้นะถ้าหม่อนไม่ตายนี่นะฮะได้ผลแน่นอนนะครับถ้าใบร่วงแล้วนะ <laughs> แต่วันนี้เนี่ยมาในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของหลังจากที่หม่อนของเราทิ้งใบปุ๊บนะครับแล้วทีนี้หม่อนก็เริ่ม เราก็ตัดแต่งกิ่งบ้างเป็นบางส่วนนะครับหลังจากที่ตัดแต่งกิ่งบ้างเป็นบางส่วนแล้ว นะครับทีนี้ นะฮะ หม่อนจะแตกยอดออกมาใหม่สิ่งที่ควรระวังนะครับ หลังจากที่หม่อนของเราเริ่มแตกยอดออกมาพร้อมผลนั่นก็คือ นี่ฮะ โอ้ จะเขย่าด้วย ยังมีอยู่ด้วยนี่ เห็นไหมฮะ ใบจะ ใบเริ่มห่อเนี่ยถ้าใบเริ่มห่อเนี่ยเป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะ กับหม่อนนะครับ ตัวนี้คล้ายๆกับเป็นเพี้ยแป้งเพี้ยไฟเนี่ยนะฮะ เพี้ยไฟนะน่าจะเป็นเพี้ยไฟ นะครับ วิธีการเนี่ยป้องกันควรจะป้องกันยังไงจริงๆแล้วเนี่ยตามหลักปุ๊บเนี่ยผมจะบอกพี่ๆเสมอนะแต่ผมก็ สะเพร่าซะเอง <laughs> ก็คือพอหลังจากที่หม่อนของเราเนี่ยเริ่มแตกยอดออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับเป็นประมาณเป็นบัวตูมบัวตูมประมาณไหน เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูบัวตูม ประมาณนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ย นะฮะหรือน้อยกว่านี้สักนิดหนึ่งเป็นตูมๆอยู่ฮะ ให้เราหาพวกสารสะเดาน้ำส้มควันไม้อะไรก็ได้ที่มันขมๆนะครับหรือใครมีสูตรชีวภาพที่สามารถที่จะนำมาฉีดได้เนี่ย ฉีดป้องกันไว้ก่อนเลยนะครับฉีดป้องกันไว้ก่อนเลย นะฮะถ้าเราป้องกันช้าเนี่ยเนี่ยพี่ดูดิ เห็นไหมฮะ ใบห่อ ใบจะห่อห่อแบบนี้นี่เมื่อวานผมมาฉีดนะ พอดีผมเพิ่งลงได้ลงมาดูนะครับ คาแต่ยุ่งยุ่งอยู่นะเพิ่งได้ลงมาดูพอลงมาดูเสร็จปุ๊บโอ้โห เนี่ยเริ่ม นะครับ ด้วยปัจจัยอะไรหลายๆอย่างนะฮะความชื้นของน้ำที่ท่วมอยู่ข้างล่างบ้างนะข้างบนเพลี้ยไฟก็เล่นงานบ้างเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราควรระมัดระวังมากที่สุดเลย นะครับ ระมัดระวังมากที่สุดเลยในการทำผลหม่อนนะครับเพราะว่าเพลี้ยไฟเนี่ย นะครับหรือว่าพวก แมงหวี่ขาวอะไรพวกเนี้ยเขาจะชอบมากกับช่วงที่ ไม้เนี่ยแตกยอดอ่อน นะครับเขาจะมาดูดกินน้ำเลี้ยงของยอดอ่อน นะฮะเนี่ยถ้าใบตึงๆแบบนี้ไม่มีปัญหา เห็นไหมครับใบตึงๆเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ถ้าสมมติว่าเราเห็นลักษณะว่าใบเริ่มห่อแล้วแสดงว่ามาแล้วฮะ เริ่มมาแล้วพอห่อเสร็จปุ๊บสักพักเนี่ยใบเริ่ม เหี่ยวนะฮะก็คือก็คือถ้าเป็นคนก็คือไม่มีชีวิตชีวาเลยนะฮะ ประมาณว่าหน้าซีดๆอะไรแบบนี้ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแล้วนะครับเพราะว่าโดนดูดน้ำเลี้ยงไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่สามารถที่จะป้องกันนะครับก็คือ การที่เราพอไม้เราเริ่มแตกยอดอ่อนมาปุ๊บเนี่ยให้รีบฉีดเลย นะครับเหมือนทางโน้นอ่ะตอนนั้นอ่ะเห็นไหมฮะที่พออ่าหลังจากที่น้าหนวดตัดแต่งกิ่งปุ๊บยอดอ่อนออกมาปุ๊บน้าหนวดฉีดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับทางเนี้ย นะครับ ใบของเขาก็จะปลอดภัยจากพวก แมลงที่ดูดน้ำเลี้ยง จะเรียกว่าศัตรูพืชก็ไม่ได้จริงๆเพราะว่าเขากินพืชเป็นอาหาร <laughs> เขาไม่ใช่ศัตรูนะฮะเขาเขากินน้ำเลี้ยงของพืชเป็นอาหารใช่ไหมฮะ นะครับอันนี้เมื่อวานนั้นหนวดก็ฉีดก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะฮะว่าจะเอาอยู่หรือไม่อยู่เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ย ไม่ใช่ตอนเย็นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะฉีดทีหนึ่งจะฉีดวันเว้นวันนะครับฉีดวันเว้นวันแต่ว่าย้ำนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ สมมติว่าถ้ามันลุกลามขนาดหนักแล้วเนี่ยนะฮะ นะครับแล้วทีนี้เราต้องการที่จะทำหม่อนจริงๆเนี่ย นะครับให้ ถ้าเป็นงดได้เนี่ยให้งดสารเคมี นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเป็นสารเคมีก็คือหม่อนเนี่ยมันเป็นพืชสุขภาพไงมัน อ่าเรากินเพื่อบำรุงดูแลรักษาสุขภาพของเราแต่ถ้าเราฉีดสารเคมีเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเท่ากับว่าเรา เราอ่าอ่า หม่อนกลายเป็นพืชที่ตรงกันข้ามกับการดูแลสุขภาพกลายเป็นทำลายสุขภาพไปเลย นะฮะ อันนี้ก็ แต่ว่าคนอื่นผมไม่รู้นะแต่ถ้าสำหรับสำหรับของผมเนี่ยสมมติว่าถ้าเป็นพวก ถ้าโดนลุกลามแล้วเนี่ยผมก็ต้องปล่อยนะฮะหรือไม่ผมก็ต้องตัดแต่งกิ่งใหม่เลย นะครับ เนี่ยจริงๆแบบเนี้ยเริ่มฉีดนะครับแต่เมื่อวานน้องหนวดฉีดไปแล้วนะแตกยอดใหม่ๆเนี่ย นะครับอาจจะเป็นด้วยน้ำด้วยนะผมว่านะ มันหลายเหตุปัจจัยนะครับ แต่เราเป็นเกษตรกรเนี่ยเราก็ต้อง ศึกษาแล้วก็หาวิธีการแก้ไข สิ่งที่เราศึกษาได้ดีที่สุดก็คือศึกษาจากต้นไม้เองเลยโดยตรง นะครับต้นไม้โดยตรง นะจะไปนั่งห้องแลบก็ไปไม่ได้นะฮะไม่รู้ภาษาอังกฤษ <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ฝากติดตามกันใหม่นะครับว่าอาจจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับถ้ามันไม่ได้ไงก็ปล่อยไปค่อยเอารอบใหม่เราทำได้ตลอดนะครับขออย่าให้หม่อนของเราตายก็เป็นพอแล้ว นะฮะนี่ทางนี้ ก็มานะครับหลังจากที่ ไม้เริ่มทิ้งใบเนี่ยนะครับหม่อนเริ่มทิ้งใบเนี่ยก็ให้เราตัดแต่งกิ่งหน่อยนึง นะครับตัดแต่งกิ่งเพื่ออย่าให้กิ่งมันยาวเกินเพราะว่ามันจะแตกตาไม่หมด นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ อุตส่าห์ติดตามรับชม นะครับ นี่เป็นซุ้มเป็นซุ้มเห็นไหมสวยไหมฮะ นี่โกะเขาเป็นคนมา ตัดแต่งกิ่งเองมันก่อนกิ่งพวกนี้เอาออกนะกิ่งเล็กๆเนี่ยเอาออกเลยนะครับ เอาออก เดี๋ยวมาดูทางนี้ เราก็ส่องกลับไปว้านี่เป็นอุโมงค์หม่อน เหมาะสำหรับเด็กและคนชรา <laughs> ผู้ชายตัวโตต้องก้มหน่อยหนึ่งเลยนะเออ เนี่ยนะครับแต่ก็ฝากพี่ๆติดตามดูด้วยนะถ้าสมมุติว่า อ่าเราสามารถจะเอาอยู่เกี่ยวกับเรื่องของเพี้ยไฟ หรือว่าหม่อนของเราติดผล อ่า ตามปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็หนาวนี้ก็คงจะได้ชิมผลหม่อน ดามอตุรกีแซ่บๆจากทางสวนเรากันนะครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันเนี่ยนะครับน้าหนวดก็ฝากช่องพี่ๆไว้เหมือนเดิมนะครับช่องพี่ต้อม ต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปลนอ่า ช่องพี่เอเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ช่องพี่น้อยน้อยทำสวนช่องเกษตรกรชาวบ้านนะครับแล้วก็มาเจอเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ น้าหนวดลาทุกท่านไปก่อนมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจอย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตวันนี้ฝากถึงปู่ย่าตายายนะครับทางพี่น้องทางภาคใต้ด้วยนะครับวันนี้เป็นวันส่งตายายอ่า นะครับวันก่อนรับแล้ววันนี้ส่งกลับเจอกันใหม่ปีหน้านะครับน้องหนวดก็ได้ทำบุญไปกับคุณย่าไอ้คุณแม่แล้ววันนี้นะครับก็ฝากความคิดถึงปู่ย่าตายายบรรพบุรุษทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะขอให้ทุกคนได้อยู่ในภพภูมิที่ มีความสุขนะครับแล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้น้าหนวดลาไปก่อนสวัสดีครับ เรื่องทะเลนั้นพี่พอรู้แต่เรื่องเจ้าชู้ไม่รู้จะทำฉันใด ยังทะเลพอคะเนดูได้